พรานชื่อว่าโลหะกะไทยสาย ลาวจึงพายโถงเข้าป่าหาขัวเนื้อโคจรลอนแลม ลาวจึงไปหาเอาไม้อลังกาป้อมสียาสุมกัน เอโกสุวรรณโปสากัง ยังมีนกแขกเต้า คาบฮ้องเข้าบินมา โอ้ย จับสาขากันอยู่พร้อม ทั้งหมู่เรื่องกันสับต่อกันกวนยา กล้าเข้าขาดเหือห้วย กล้าเข้าขาดเหือห้วย ตกลงในโกนเดียวดาด ยามเมื่อฟ้าฝนหยาดเดือนหก ฝนพัดตกลงอยู่ที่ธาตุ ที่ธาตุน้ำสาดเข้าใส่ในโกน พาหูยังมีสากุณานก ฝูงหนึ่งทั้งหลายเป็นอันมาก บางพ้องอ้าปากตอดสับกิน บางพ้องกินบนเมือส่วนแถว บางพ้องกินอิ่มแล้ว กิ้งเกือกตกลง นอนหลับลืมตนที่คอย ที่คอยหน่อยหนึ่งลุกขึ้นได้พัดบินหนี พรานเลยพิจารณาดูเทียบแจ้ง แจ้งแจบเห็นแต่แกบน้ำอยู่เต็มโกน พรานจึงช่วยจะลองปิดเอาปะนัง ยังใบตองมาหยิบแผ่นกะว่ากะแวกมาหยิบเพียบจะหลอก พรานหยิบแล้วเลยตักใส่อยู่ปั๊มปั๊ม น้ำฝนน้ำสั่งมาเย็นแซ่บซอย กินหน่อยขมหลายแท้นอ พรานจึงตักใส่ลังปืนมาขาเพิ่นถวยบาทพระราชา เจ้าพญาเลยปลงโอวาทให้ชื่อว่าน้ำขันนี้ น้ำสุราเมรัย ท้าวพญาบ้านไกล จึงนำมาใส่ยังกอง ฝูงพี่น้องจึงนำมาใส่ยังขัน ปันมาใส่ยังกระบอก ของมาใส่ยังแท่งให้ข่อยฟาย ข่อยจะฟายไปภูเทวดาอยู่เขาไม้ ก็ให้มากินเสียเมื่อบ่ติดหรือว่าบ่ฟาย เมื่อติดหลายน้ำเหล้าก็บ่มาก น้ำเหล้าพากแตกออกจากกัน พันธุลีไปทุกแห่ง น้ำเหล้าฟงไปหนแห่งทางใด ก็จะข้าแพ้ข้าศึกศัตรู เม็ดหนึ่งฟงไปกำอีสาน ขอให้เจ้ามีบริวารหลายพร่ำพร้อม น้อมคนเหล่านำมาดู โอ้ยนา เม็ดหนึ่งฟงไปกำบูรพาตะวันออกซ้ายเอ้ย ขอให้เจ้ามีสติปัญญาเหมือนดังพระมโหสถ ขอให้เจ้ามีใจอดเหมือนดังพระเตมี เม็ดหนึ่งฟงไปกำมาคะเน ให้เจ้ามีไปหังหลังใหญ่กว้าง พร้อมไพร่มนตรี เม็ดหนึ่งฟงไปกำทักษิณและหรดี ให้เจ้ามีเดชานุภาพชนะภาคแพ้ได้เมืองขวาง ให้เจ้าได้ผัวนางหลายหลาก เม็ดหนึ่งฟงไปกำพายัพและหนใต้ ให้เพิ่นได้ดีดูลำยิ่งพร้อมทุกสิ่งอาภรณ์ เม็ดหนึ่งฟงไปกำอุดรสร้างใหญ่ ให้เจ้ามาอยู่สร้างเมืองกว้าง อยู่สำราญดู ดู เด้อ อ โอ้ยนา น้อมขวัญเข้านำมาในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ